ครับมื้อนี้เราก็มาอยู่ในป่าคือเก่าล่ะครับ พอดีมาเจอว่านครับ อันนี้ก็สิเป็นว่านเนาะครับ ที่เห็นใบลายๆนี่ก็บ่แม่นว่านกระสือเด้อครับ หลายคนก็สิอาจเข้าใจเนาะครับว่าเห็นใบลายๆหรือว่ามีลายพาด มีลายขาวพาดใบแล้วก็อาจสิรู้สึกกลัวเนาะครับ ว่าเป็นว่านกระสือ แต่ว่าอันนี้บ่แม่นครับเราได้พิสูจน์กันแล้วครับว่าบ่แม่นครับ เพราะว่าลักษณะหัวแล้วก็กลิ่นของเพิ่นนี่ก็คงบ่แม่นครับ อันนี้สิเป็นว่านพะตะบะครับ แต่ว่าเป็นว่านที่ผีกลัวผีย้านครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ ครับว่านพะตะบะนี่ก็ถือว่าเป็นว่านที่มีฤทธิ์มีเดชอยู่ในตัวครับสำหรับปลูกไว้ตามบ้านเนาะครับก็สิเกิดความเป็นมงคลแล้วก็เกิดความที่สิ่งบ่ดีนะครับสิเข้ามาในบ้านในเรือนเฮาบ่ได้เนาะครับสำหรับว่านชนิดนี้ครับ ครับอันนี้ก็บรรยากาศป่าเนาะครับเฮาก็มาเจออยู่ป่าแต่ว่าป่าชนิดนี้ก็บ่ได้อยู่ไกลบ้านเนาะครับ เพราะว่าส่วนมากเฮาบ่ค่อยพบเจอครับว่านชนิดนี้ที่เกิดอยู่ตามป่าครับ คือว่านพะตะบะนี่บ่ค่อยพบเจอเนาะครับ ครับเฮาก็มาเบิ่งลักษณะใบของเพิ่นครับ แล้วก็ส่วนต่างๆเนาะครับว่ามีลักษณะใดแน่ครับเพื่อเฮาพบเจอก็สิได้รู้ไว้ครับ ครับนี่ก็คือพื้นใบของเพิ่นครับสิมีลักษณะมีขนครับ ถ้าเฮาสัมผัสนี่ก็สิรู้สึกสากกระด้างมือล่ะครับ นี่ครับ เวลาที่ผมลูบอาจหลายคนสิอาจได้ยินเสียงนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็มีการเสียดสีกับมือก็สิมีอันนั้นแน่ล่ะครับ สิพอรู้สึกได้ครับ ครับแล้วก็ส่วนต่างๆของเพิ่นก็สิมีใบสีเขียวเนาะครับ แล้วก็ลำต้นสีเขียวทั่วทั้งลำต้นนะครับ ส่วนเนื้อในหัวของเพิ่นก็สิมีลักษณะสีขาวครับ มีรสเผ็ดร้อน แล้วก็มีกลิ่นฉุนครับ สามารถพิสูจน์ได้ง่ายๆครับสำหรับว่านพะตะบะเนาะครับ เป็นว่านดีว่านอาถรรพ์ชนิดหนึ่งครับ กันผีกันสางหรือว่ากันภูตผีปีศาจได้ทุกชนิดล่ะครับว่านชนิดนี้เนาะครับ เดี๋ยวผมสิขุดให้พี่น้องได้เบิ่งหัวนำกันครับ ว่าเพิ่นสิมีลักษณะใดครับ ครับโบราณเพิ่นก็ได้กล่าวไว้เนาะครับว่านนี้เพิ่นก็สิมีธาตุประหลอดครับอยู่ในหัว จึงสามารถมีฤทธิ์มีเดชเนาะครับ ทุกส่วนบ่ว่าสิเป็นดินที่ปลูกหรือว่าลำต้นแล้วก็ใบครับ เป็นส่วนที่มีฤทธิ์มีเดชนำกันครับ สามารถเฮ็ดให้ภูตผีปีศาจนี่เกรงกลัวได้ ครับหรือว่าเฮาสินำเอาหัวของเพิ่นเนาะครับ ไปผูกใส่แขนเด็กน้อยครับ เวลาเพิ่นไห้เพิ่นฮ้องหรือว่าเพิ่นผวาครับ นอนผวาละเมอออกมาเห็นนั่นเห็นนี่ครับก็สามารถนำเอาหัวว่านเนาะครับ ไปผูกใส่แขนเด็กน้อยไว้ครับ เพื่อป้องกันเฮ็ดให้เพิ่นเซาฮ้องเซาผวาครับ นี่ก็คือความเชื่อโบราณที่เพิ่นเว้าตามกันมาเนาะครับ นี่ครับก็คือลักษณะหัวของเพิ่นเนาะครับ หรือว่าเฮาสิพิสูจน์ครับก็คือเวลาที่มีผีเข้าเจ้าสิงครับ ผู้ที่ถูกผีเข้าเจ้าสิงเฮาพกหัวว่านไปนี่ก็สิเฮ็ดให้ผู้นั้นมีความรู้สึกเกรงกลัวครับบ่ค่อยสบหน้าสบตาเนาะครับสิบ่ค่อยเข้าใกล้เฮาครับ ถ้าเฮามีหัวว่านชนิดนี้ไปนำก็ถือว่าเป็นว่านที่มีดีอยู่ในโตครับ นี่ก็คือลักษณะเนื้อในหัวของเพิ่นครับสิมีลักษณะสีขาวครับ หัวใดที่เป็นสีขาวจัดเพิ่นก็ว่ามีธาตุปรอทสูงครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้เด้อครับ สวัสดีครับ